ไปดาวอังคาร
โอ้ยใครส่งอะไรเองโอ้ยกะจะไม่ให้กันเล่นเลยเลยไง แพ้มา73 วันแล้วเนี่ย โอ้ เอาผมลงก่อน ลงกันก่อน โอ้ย เนี่ยอยากเล่นกันนะใช่ไหม อยากเล่นกันนะใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยอยากเล่นกันนะใช่ไหมเนี่ย มาอยากส่งกันดีนะใช่ไหมวันนี้มา เห็นไหมเนี่ยของใหม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะไม่ไหวแล้ววันนี้ก็จะไม่เอาไปเล่นมันแล้วมาใครมีคอม5 เครื่องมาจัดมาหน่อยมาคอม5 เครื่องนี่มา ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งเอามา ตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าไม่เมียม ไป ว้าวมันยังเหลืออีกกับคนดู มันยังเหลืออีกกับคนดู คนดูได้กลิ่นของใหม่อีกถุงไหมอะคนดู ได้กลิ่นของใหม่อีกถุงไหมอะผมว่าคนดูได้กลิ่นนะบางทีอะคนดูได้กลิ่นแหละแต่คนดูแบบไม่ค่อยอยากจะพูดไง ใครไหวไหมครับคอมมีค่าเครื่องเมื่อไหร่คนดูป่ะคอมมีค่าเครื่องไหน1 2 3 4 5โอ้ย ว้าว สุดยอดดีจริงๆเลยไม่ต้องมีคำว่าเกินเบอร์ไม่ต้องมีคำว่าเกินเบอร์ของใหม่อีกแล้วว่าจากถุงเลย สดสดร้อนร้อนใหม่เอี่ยมเลยคนดู ขอ7 ตัวคนดูมา เอาให้มันสุด1 2 3 4 5 6 7โอ้ย We are the champion my friend ว้าวใครอยากที่อยากจะซื้อคีย์บอร์ด ก็สามารถมาซื้อกับผมได้นะครับคนดูคีย์บอร์ดเนี่ยคนดูเห็นคีย์บอร์ดไหมคนดู สามารถมาซื้อได้นะครับคนดูคีย์บอร์ดจากผมเนี่ยขายตัวละแสนคนดู